วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่เอ่อน่าจะสะเทือนใจหลาย ๆ คนนะครับ เรื่องเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเอาเงินวัดไปเยอะมากเลย ไปเล่นพนันออนไลน์ เรามีแหล่งข้อมูลที่เขาแสดงความเห็นเรื่องนี้ไว้ได้น่าสนใจมาก วันนี้เลยอยากชวนมาเอ่อมาแกะดูด้วยกันหน่อยครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจจริง ๆ นะคะ
ครับ ว่ามุมมองนี้เขามองยังไง มีประเด็นไหนที่เราเอ่อน่าจะสนใจเป็นพิเศษบ้าง เอาข้อมูลเบื้องต้นก่อนเนาะตามข่าวคือออกหมายจับเจ้าอาวาสแล้วนะครับ ข้อหายักยอกทรัพย์สินวัด
ค่ะ เห็นตัวเลขแล้วตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับ ตั้ง สามร้อย ล้านบาท โอ้โห
เยอะมากนะคะ
เยอะมากจริง ๆ แล้วกว่าตำรวจเขาจะรวบรวมพยานหลักฐานได้เนี่ย ก็ใช้เวลาสืบไปเอ่อเจ็ดแปด เดือนเลย
อืม นานเหมือนกันนะคะ
ครับ แค่ฟังเท่านี้ก็รู้สึกว่า โอ้โห เรื่องใหญ่แล้วก็น่าตกใจมากแล้ว
ใช่ค่ะ ตัวเลข สามร้อยล้านเนี่ยมันมันสูงมาก แล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความรู้สึกคนในสังคมเลย โดยเฉพาะชาวพุทธนะคะ ทีนี้ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลที่เราดูอยู่เขาชี้ให้เห็นเนี่ยคือ ในทางกฎหมายเจ้าอาวาสมีสถานะพิเศษกว่าคนทั่วไปนะคะ
สถานะพิเศษยังไงนะครับ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมครับ
คือตามกฎหมายอาญาเนี่ยค่ะ เจ้าอาวาสวัดเขาถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน
อ๋อ เจ้าพนักงาน
ใช่ค่ะ เพราะมีหน้าที่จัดการดูแลทรัพย์สินของวัด ซึ่งมันเป็นทรัพย์สินในทางศาสนา พอทำผิดฐานยักยอกทรัพย์ในฐานะเจ้าพนักงาน โทษก็จะหนักกว่า
หนักกว่าคนธรรมดาทั่วไป
ใช่ค่ะ หนักกว่ากรณีคนทั่วไปยักยอกทรัพย์สินส่วนตัวกันเองค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว คือเพราะมีตำแหน่งหน้าที่ มีความไว้วางใจให้ดูแลทรัพย์สินส่วนรวมของวัด พอทำผิดผลกระทบมันก็เลยรุนแรงกว่า
ถูกต้องค่ะ
แล้วแล้วที่บางคนพูดถึงเรื่องฟอกเงินล่ะครับ อันนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง
อืม ก็น่าจะเชื่อมกันได้ค่ะ เพราะเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ การโอนย้าย การถ่ายเทไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์อย่างเช่น เอาไปเล่นพนันออนไลน์ตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ย มันก็อาจจะเข้าข่ายพยายามเปลี่ยนสภาพหรือว่าซุกซ่อนที่มาของเงิน
อ๋อ ที่ได้มาแบบไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือความผิดฐานฟอกเงินนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกข้อหาที่ร้ายแรง แล้วก็มักจะพ่วงมากับการทุจริตหรือยักยอกทรัพย์สินมูลค่าสูงๆแบบนี้อยู่แล้ว
โห ฟังแล้วยิ่งเห็นภาพเลยว่ามันซับซ้อนแล้วก็ร้ายแรงจริง ๆ นะครับ กลับมาที่ความรู้สึกของคนที่ให้ความเห็นในแหล่งข้อมูลเราหน่อย เขาก็แสดงออกชัดเลยนะว่าแบบสะเทือนใจแล้วก็หดหู่มาก
อืม ค่ะ
มีใช้ลำแรงๆเหมือนกันอย่างพฤติกรรม ใช้ผ้าเหลืองหากิน อะไรแบบนี้ซึ่งมันสะท้อนความผิดหวังมาก
ค่ะ ความรู้สึกแบบนี้ เอ่อ เข้าใจได้เลยนะคะ เพราะว่าวัดพระสงฆ์เป็นสถาบันที่คนไทยจำนวนมากเคารพศรัทธา พอมีข่าวแบบนี้ออกมามันก็กระทบความรู้สึกความเชื่อมั่นแน่นอน ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือผู้ให้ความเห็นเขาไม่ได้มองแค่คดีนี้นะคะ ไม่ได้มองเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเฉพาะวงการสงฆ์
เอ้าเหรอครับ หมายความว่าเขามองกว้างกว่านั้น
ใช่ค่ะ เขาเชื่อมโยงกรณีนี้ไปถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าเรื่องเทาๆ
เรื่องเทา
ค่ะ แล้วก็ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่เขามองว่ามันฝังรากลึกเกิดขึ้นในหลาย ๆ วงการของสังคมไทย ไม่ใช่แค่ในวงการศาสนาอย่างเดียว มุมมองนี้มันสะท้อนความกังวลที่ใหญ่กว่าตัวคดีนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกว่าปัญหาเรื่องความโปร่งใส จริยธรรม หรือการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบเนี่ยเอออาจจะแพร่หลายกว่าที่เราคิด
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องย้ำนะคะว่าเป็นมุมมองเป็นความกังวลที่สะท้อนออกมาจากผู้ให้ความเห็นในแหล่งข้อมูลของเรา
น่าคิดเหมือนกันนะครับ พอเกิดเรื่องใหญ่ในสถาบันที่คนคาดหวังเรื่องคุณธรรมสูงๆเนี่ย มันเลยไปกระตุกให้คนมองเห็นปัญหาในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นด้วย และในมุมมองของเขา เขาอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นต่อครับ
เขาก็เรียกร้องให้มีการดำเนินการตามกฎหมายค่ะ แบบจริงจังตรงไปตรงมา
เช่น
เช่นการจับสึกก็คือให้พ้นจากความเป็นพระ เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนคนทั่วไป
ครับ
และที่สำคัญคือต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมดให้สังคมรู้ ให้มันกระจ่าง แล้วก็เป็นบทเรียนต่อไป
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนกรณีศึกษาที่สะท้อนปัญหาซ้อนๆกันหลายชั้นเลยนะครับ ทั้งประเด็นข้อกล่าวหาเรื่องทำผิดกฎหมายที่ร้ายแรง ผลกระทบต่อศรัทธาความรู้สึกคน แล้วยังไปกระตุ้นให้เกิดคำถามถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในสังคมวงกว้างขึ้นไปอีก ตามมุมมองที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่เอ่อชวนคิดเหมือนกันนะคะ จากผู้ให้ความเห็นคนนี้ เขาทิ้งคำถามไว้ว่า แล้วบ้านเมืองเราจะไปทางไหนกัน
อืม
เมื่อสถาบันที่เคยเป็นหลักยึดทางใจของคนจำนวนมาก ต้องมาเจอข้อกล่าวหาร้ายแรงแบบนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่คำถามถึงอนาคตวงการศาสนานะคะ แต่อาจจะเป็นคำถามถึงความไว้วางใจ การตรวจสอบ แล้วก็ความคาดหวังที่เรามีต่อทุกๆ สถาบันในสังคมเลย
ครับ ว่าควรจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ค่ะว่าควรจะไปในทิศทางไหน แล้วเราจะมีกลไกอะไรที่จะสร้างความมั่นใจป้องกันปัญหาแบบนี้ให้ดีขึ้นได้ในอนาคต